สวัสดีครับ ช่องเกษตรในรั้วบ้าน ขอเสนอ กิจกรรมเรียกเหงื่อเช้าวันหยุด สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่าน นะครับ มาดู การพัฒนาสวนหลังบ้านนะครับ ของเกษตรในรั้วบ้าน วันนี้มีกิจกรรมอะไรที่จะเรียกเหงื่อได้นะครับ เชิญตามไปดูครับ นี่คือหลุมปุ๋ยหมักของเรานะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือการเปิดหน้า คอกปุ๋ยหมักก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาปุ๋ยไปลงในแปลงนะครับ นี่คือคลังกระสุนสำหรับนักปลูกของเรานะครับ ปุ๋ยหมักของเราหลังจากเราหมักไปแล้วไม่ต่ำกว่าสามเดือนนะครับ สะสมเศษพืช เศษหญ้านะครับ รวมทั้ง ดินนะครับ แล้วก็ พืชผักที่เรา ใช้แล้วเราก็เอามาโยนไว้ให้เป็น วัสดุอินทรีย์นะครับ ตอนนี้ ก็ได้ปุ๋ยหมักนะครับ พร้อมที่จะเอาไปผสมกับดิน และก็ปุ๋ยคอกเพื่อที่จะทำการปลูก พืชผักในสวนครัวของเราต่อไปนะครับ สภาพของปุ๋ยหมักของเรานะครับ ใช้ได้ครับปุ๋ย ชั้นดีเลยครับ เดี๋ยวเราเอาใส่ ปุ้งกีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปผสม กับเศษ ปุ๋ยคอกเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะทำการปลูก วันนี้เราจะลง มะเขือเปราะนะครับ แต่ว่าเราต้องเตรียมแปลงก่อนนะครับ ได้ปุกกี้ใหญ่เลยครับ สำหรับแปลงยกสูงตัวนี้นะครับ เตรียมไว้สำหรับปลูกผักชีนะครับ ผักตั้งโอ และก็สลัดต่างๆนะครับ ที่ยกสูงนี้นะครับก็เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เวลาฝนตกหนักๆก็น้ำท่วมถึงนะครับ สำหรับพื้นที่ข้างแปลงยกสูงของเราเนี่ยนะครับ เราก็จะลงมะเขือเทศนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ลงไปสามต้นแล้วนะครับ แล้วก็โรยเปลือกไข่ไว้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันหอยทากครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะลงมะเขือเปราะนะครับ เราขุดหลุมไว้ ได้ทั้งหมดหกหลุมนะครับ ก็จะลงมะเขือเปราะในแนวรั้วตรงนี้นะครับ ข้างๆกับต้นขจรนะครับ รอยก็ขึ้นในแนวรั้วนี้นะครับ แนวนี้ก็จะปลูก มะเขือเปราะ คู่กับ ขจรนะครับ เพื่อที่จะให้ขึ้น เป็นแนวรั้วนะครับ สำหรับ หลุมที่จะปลูก มะเขือเปราะนะครับ เราก็จะมาทำหลุมเพิ่มเติมนะครับ <coughs> เตรียมหลุมไว้ครับ ตอนเย็นถึงจะลงมะเขือนะครับ เมื่อเราลองก้นหลุม ที่จะปลูกมะเขือเปราะเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปเราก็รอช่วงเย็นนะครับ เพื่อที่จะ เอา กล้ามะเขือเปราะมาลงนะครับ เมื่อเราทำหลุมเรียบร้อยแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้ผักปังเขาจองแล้วนะครับ อีกไม่นานนะครับก็จะเต็ม ครับ นี่ก็เก็บไปรับประทานแล้วชุดหนึ่งนะครับ ที่รอดตายจากน้ำท่วมงวดที่แล้วนะครับ ที่เราลงคลิปไปนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับ ตอนนี้กำลัง ออกใบนะครับ แตกยอดใหม่นะครับ แต่ปัญหาตามมาก็คือ หอยทากนะครับ โดยใช้สูตรนะครับ เปลือกไข่นะครับ คั่วแล้วก็เอามาโรยๆนะครับ ก็ก็ป้องกันได้ครับ เดี๋ยวก็จะเอามาเพิ่มเติมอีกนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ มีเวลาและมีโอกาสก็เลย ทำเสานะครับ ต้นชะอมของเรานะครับ อันนี้ก็ประมาณสามปีนะครับ ธรรมดาได้ทุกปีเราต้องตัดแต่งกิ่งอย่างนี้ครับ แต่ไม่ได้ทำมาสองปีนะครับ ปีนี้เลยมาทำดูนะครับ ก็ต้องรอนะครับ ให้เขางอกใบใหม่นะครับ นี่คือฝัก กระถินแก่นะครับ ที่มีเม็ดนะครับ นะครับ เราก็จะใช้ กระถินนี่แหละครับ ปลูกในแนวรั้วนี่นะครับ เพื่อที่จะเป็นกระถินริมรั้วนะครับ โครงการของเรานะครับ วันนี้จะเริ่มวันนี้นะครับ นี่นะครับ โรยลงไปก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กลบนะครับ แค่เขาหล่นลงไปแล้วเขาก็ยังขึ้นเองได้นะครับ นี่เราตั้งใจปลูกนี่ยังไงไงผมว่าเขาก็ต้อง ได้ผลแน่นอนครับ ทำกระถินริมรั้วไว้นะครับ เพื่อที่จะชดเชย รั้ว ไม้เราเมื่ออีกปีสองปีข้างหน้านี่เขาจะผุพังนะครับ กระถินริมรั้วก็จะขึ้นมาแทนนะครับ เราก็จะใช้กระถินริมรั้วเป็นแนวรั้วถาวรต่อไปครับ นี่คือผลิตผลของเรานะครับ ที่เราปลูกไว้ ใช้เองนะครับ วันนี้จะทำลาบนะครับ ก็ต้องมีสะระแหน่และก็ผักชีฝรั่งนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ ช่องเกษตรในรั้วบ้านนะครับ ก็นำ ทุกท่านมา ดูกิจกรรมในการพัฒนาสวนหลังบ้านนะครับ วันนี้ก็ขอ จบคลิปนี้ ด้วยเหงื่อโชกแต่เช้านะครับคลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และช่วยเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับเพื่อจะได้ มีกำลังใจในการทำสวนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอบคุณครับ